ค่ะดิฉันนางสาว Ranida leewan ห้องสองการสอนภาษาจีนนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมีส่วนที่สวนข้างบ้านที่คุณยายปลูกเอาไว้นะคะ ก็จะมีใบกะเพรา มีเขาเรียกว่าอะไรอะขึ้นช่ายแล้วก็จะมีแบบพวกไม้ดอกไม้ประดับในการปลูกเพื่อให้แบบดูสดชื่นตื่นเช้ามามองไปเห็นแบบเออมันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเวลาเราทำอาหารเราก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเหมือนอยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
ไม้ดอกไม้ประดับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่คุณยายของเรานะคะปลูกขึ้นเพื่อความสดชื่น ตื่นมาในทุกๆเช้าก็จะแบบว่าสดชื่นบรรยากาศร่มรื่นอะไรแบบนี้นะคะ
อ่านี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ ตรงนู้นที่เราเห็นก็จะเป็นต้นกล้วย ที่เป็นสวนต้นกล้วยหลังบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆ แต่ตอนนี้ยังไม่ปลูกใหม่นะคะ อันเก่าคุณยายน่าจะรื้อหมดแล้ว คงจะเหลือแต่ใบกะเพราใบโหระพา แล้วก็มะเขือ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ เมนูที่เราทำแล้วก็มาจากแบบผักพืชผักสวนครัวที่เราทำนะ ที่เราปลูกกันนะคะ ก็จะมีใบกะเพรา มันทำอาหารได้แบบไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ก็จะมีต้นมะละกอแล้วก็ต้นกล้วยนะคะ
นี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ ก็จะมีพวกแบบเป็นต้นกล้วยแล้วก็พืชผักสวนครัวทั่วไปนะคะ จะมีมะละกอ แล้วก็ต้นกล้วยค่ะ เป็นส่วนมาก เมื่อก่อนนะคะ คุณยายก็จะปลูกฟักทองไว้ตรงนู้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะกินไปหมดแล้ว อ้าว แล้วตอนนี้ก็จะมีเด็กเดินตามมาใต้ๆตามหลังมาติดๆนะคะ ตอนนี้ ก็คือน้องยังไม่สองขวบเลยนะคะเนี่ย ตัวโตเร็วมาก
นี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ ที่เห็นกำลังเพาะอยู่นั้นก็คือต้นอินทผลัมค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ ที่เพาะชำไว้ ให้มันดูร่มรื่นน่าอยู่มากขึ้นนั่นเองค่ะ มีความสงบไม่วุ่นวายค่ะอืมนี่นะคะสวนเราก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีใบกะเพราแล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะคะ บ๊ายบาย